สวัสดีครับ อยู่กับผม นัทนะครับ ก็วันนี้ ASMR ของเรา เริ่มเทปแรก นม3กล่อง แห้ง แสงไม่ค่อยมี นะ อันนี้รส ช็อกโกแลตมิ้นท์ช็อกโกแลตมิ้นท์ แล้วก็ รสธรรมดา จะเจอเลย แล้วก็รสอันนี้รส white chocolate white chocolate แน่ แน่ แสงไฟมาขนาดนี้ ไม่ได้เอาหลอดมา แกะอย่างนี้เลย แกะยังไงวะ ไอ้ ยัง ไอ้ อ้าวมีดก็อยู่ข้างล่างโถ่เอ้ย กินเลยแหละ กินยังไงวะเนี่ย อะไรก็มาอย่างนี้แหละ นั่นแหละ อันนี้ อ๋อ โถ่เอ้ยมันมีที่แกะอันนี้นี่ว่า คือ ไม่ได้อร่อยมากนะครับก็กินอย่างนี้แหละ เจาะทั้ง3อันเลย โอ้ยเย่เบ้ กินเลยแล้วกัน รสแรกจะกินรสจืดรสจืดรสจืดนะกินเลย จืดมันอร่อย อันนี้ รสไวท์ช็อกโกแลต กินไม่เหมือนไอติมกินเหมือนไอติมมาก อันนี้อร่อยหวานหวานเหมือนไอติม อะไรสักอย่าง ไอติมวานิลา นะ ต่อไป ช็อกโกแลตมิ้นท์ ก็อร่อยนะ มันก็มินนะช็อกโกแลตมินนะ กินมันคล้ายๆแต่ทำไมรวมแต่ทำไมอ่ะ กินแล้วเจออีกรอบ อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ ผมว่ากินอย่างนี้ลำบากนะ หาหลอดมาดีกว่า แล้วจะแกะอย่างนี้ก็ ค่อยโอเคหน่อย มันอย่างนี้ได้ โอ้ย ส่วนตัวชอบรสนี้นะ แล้วก็ ให้เท่ากัน แต่ผมชอบรสนี้รสนี้นะ ชอบ ครั้งนี้ที่กิน สดชื่น เขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่ายทำอย่างนี้บอก ทำอย่างนี้บอกแต่เขาไม่ได้จ่ายนะ ก็ เซเว่นก็หาซื้อได้นะ กล่องละ19 บาท นะ พูดไม่เข้าใจก็ไม่ได้จ่าย ฝากติดตามด้วยแชร์กันไปคือ อยากจะทำคลิปจริงๆอ่ะเริ่มจากกลับมาทำคลิปแล้ว พยายามหาคอนเทนต์เรื่อยๆแต่ จะปรับไปเป็นการทำบล็อก การกิน ASMR หรือบล็อกน่าจะเป็น ASMR ซะส่วนใหญ่การกินนะ โอ้เสียงประตูดังจังเลย อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเวลากินนะ ก็ แค่มันเป็นการดื่มอะเนาะ นี่ จะทำให้ เสียงออกมาดังที่สุดนะ กินแล้วมีพลัง พูดได้คำเดียวกินลำบากเหมือนกัน หาหลอดมาดีกว่า ย้ำอีกครั้งหาหลอดมา ประเด็นมันมีอยู่ว่าผมจ่ายเสร็จ จ่ายตังค์เสร็จ รีบออกมาเลย ไม่ได้เอาหลอดมา ผมว่าคลิปนี้ท่าทางจะอันคัดเนาะ ไม่ตัด ก็เร็วๆอย่างนี้ไปเลย ของก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวไปปรับเอา ตอนนี้โทรศัพท์เปิดแฟลชอยู่ ผมก็เลยหน้าแบบเป็นอย่างนี้ ไม่ค่อยดี แต่บรรยากาศข้างหลังนี่ก็ ห้องนอนผมเอง หาที่ได้ก็ เอามาได้เนาะ มาอีกสักรอบ สดชื่นครับ จบคลิปได้ กินยังไม่หมดหรอก แต่จบคลิปได้กินเยอะแล้ว มันกี่มิลลิลิตรน่าจะประมาณ 100 เท่าไหร่นะ 180 มิลลิลิตรนะ ก็ 3 กล่องก็ 18 3 52 เอ้ย 18 3 54 นะ 540 มิลก็ครึ่งลิตรเลยเนาะ โอ้ ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อย กะว่าจบคลิปก็จะเอาไปกินต่อนะครับ ก็ หาซื้อได้นะครับ เซเว่นนะครับ ก็ ถ้าเกิด สนใจก็ซื้อได้ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไปเลย ไม่ต้องกลัวอะไร กดไปเลย ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า เลยอิ่ม คลิปนี้ก็เร็วๆ uncut ASMR uncut นะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย